Así que dale pum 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 pum, le fuego a mi sazón, son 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 son. Yo empiezo con mi bom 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 bom. Pero tu golpe te da el duro. Tú me llamas, nos vamos pa' tu casa.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbike Story นะครับวันนี้เจอกับผมเคโต้นะครับวันนี้ผมจะมารีวิว ZXสี่R นะครับนี่เลย ZXสี่R นะครับหนึ่งเดียวในชลบุรีเพราะว่าเห็นขี่คันเดียว <laughs> ก็คือรถของก๊อฟนั่นเองวันนี้เราจะมารีวิวรถก๊อฟนะครับก็จะรีวิวในส่วนของท่อนะฮะนี่เป็นท่อ SC นะฮะ
อืม
เดี๋ยวมาถามเจ้าของรถกันนะครับว่าท่อซื้อมายังไงแล้วก็เสียงลั่นขนาดไหนเดี๋ยวเบิ้ลให้ดูนะครับเป็นตัวอย่างโอเคนะครับ
สวัสดีครับ ผมก๊อฟนะครับ ZXสี่ นะครับผม ครับก็ ท่อซื้อมาจากเออ Lazada นี่แหละครับ ปกติ แต่ท่อมันจะไม่เหมือนที่ตามอะไรนะที่เขาใช้แบบสายรัดกันเนาะปกติจะเห็นแบบเป็นสายรัดนะพี่อ่าใช่ไหม
อ่าอ่าจะเป็นจะเป็นหูหิ้วขึ้นนี้
อ่าแต่เนี้ยมันจะเป็นแบบ
ตัวนี้
มันจะเกรดดีดีกว่าขึ้นมาหน่อย
อ่าเป็นแบบว่าขาเกี่ยวมันของแท้
อ่าใช่
ใช่ไหม
จะดีขึ้นมาหน่อยแล้วก็
ดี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 สวยสวย
ผิวมันก็จะเหมือนคล้ายๆของแท้พี่
อ่าพูดง่ายๆว่า เรียกว่าก๊อปเกียรติเออ่า
ใช่อ่าประมาณนั้น แต่ถามว่าเสียงลั่นไหมโอ้ยชาวบ้านก็คงด่าหัวพ่อล่อแม่ผมแล้วล่ะพี่
โอ้ถ้าทรง SC นี่ไว้วางใจได้เลยครับเสียงสุดๆนะ
อันนี้ อันเนี้ยมันเป็นปากหกสิบมิลพี่
ราคา หกสิบหกสิบก็คือสองนิ้วครึ่ง
อ่าใช่ประมาณสองนิ้วสาม
อ่า อ่าประมาณนี้
เพราะว่าตัวเอ
slip-on
slip-on อ่ะ มันเป็นสองนิ้ว
สองนิ้ว
อ่า แต่ผมก็เลยไปซื้อไอ้ตัวนี้มาอีกเป็นสองจุดห้าเอ้สองจุดสามอ่าประมาณนั้น
สองนิ้วครึ่ง เออสองประมาณสองจุดสามกระบอกนี้ก็สี่นิ้วสามนิ้วสามจุดห้าไม่รู้วัดดูคืบอีกแล้วหนึ่งสองสามสามนิ้วสามนิ้ว
ใช่ประมาณนั้น ใช้คืบอีกแล้วเสียงมันก็ดุอยู่ครับ ถ้าลากในรอบสูงจะดุนะ แต่ถ้าขี่แบบปกติมันก็ ยังไงอ่ะ
ก็นุ่มๆทุ้มๆแป๊ดๆแซดๆหน่อย
อ่านุ่มๆทุ้มๆประมาณประมาณนั้น
นะ โอเคก็ขอฟังเสียงหน่อยครับ
ได้ครับ รถคันนี้ก็หมื่นกิโลแล้ว
เดินเบาเสียงนุ่มอยู่นะ
ใช่เดิน
ไม่ลั่นไม่ลั่น
เดินเบาเสียงนุ่มตอนนี้ยังไม่มี
เดินเบาเสียงนุ่มอยู่
ถ้าตอนเครื่องเย็นอ่ะมันจะไม่นุ่มนะพี่คือแบบลั่นเลยนะ
อ่ามันจะเร่งทำอุณหภูมิ
ใช่
อ่าปกติแหละ ยาว เดี๋ยวลองดูหน่อยว่ามีมีไฟหรือเปล่า
ไม่มี <laughs> ไม่น่าจะมี เพราะว่าเครื่องมันยังไม่ร้อนมากพี่
อ๋อยังยังไม่ได้ตัดแคทออก
ใช่ ยังไม่ได้ตัดแคทด้วย แคทยังอยู่
โอเคครับก็
อันนี้แค่เดินสลิป
ประมาณนี้นะครับเสียงท่อ SC ZX สี่ อาร์ นะฮะก็ลั่นๆทุ้มๆนุ่มๆแซดๆแป๊ดๆ <laughs> มึงจะออกเสียงไหนก็ได้ <laughs> สรุปลั่นนะครับแต่ ลั่น พอรับได้นะครับถ้าเราไม่ขี่รอบสูงหรือว่าเบิ้ลรอบตัดเพราะว่ารอบเดินเบาเนี่ยค่อนข้างที่จะทุ้มนุ่มอยู่นะฮะไม่ได้เสียงลั่นแบบรับไม่ได้ขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าถ้ารอบสูงจริงๆสักหมื่นสามหมื่นสี่นี่ก็ สุดจัดเหมือนกันนะฮะแล้วก็รอบตัดแป๊ดเลยเมื่อกี้โอเคนะเพื่อนก็ เป็นตัวอย่างเสียงท่อ SC ทรงกระป๋องตอนนั้นนี้ใส่ท่อโยชิตัวปลายยาวเนาะเสียงมันนุ่มแล้วบอกว่าไปออกที่ไม่ได้ยินเสียงท่อผมเลย
อืมใช่ <laughs> เสียงหายเลย
ใช่ไหมครับ แล้วก็ ตอนนี้ ก็เลยแบบว่าเอ้ยขี่ไปขี่ออกที่ไม่ได้ยินเสียงรถตัวเองก็เลยเอาซะทีนี้ลั่นเต็มหูเลยทีนี้กลับมานอนนี่ละเมอเสียงรถแม่แม่อยู่ในหูอะ
<laughs>
โอเคครับเพื่อนๆก็ ZX สี่ อาร์ เต็มปั๊บนะฮะท่อ SC Project นะฮะเป็นงานอ่าเทียบนะครับไม่ใช่ของแท้แต่ว่าสวยนะครับมีหูเกี่ยวตรงรุ่น ZX สี่ นะฮะ ใส่กับ slip-on เข้าไปสวยงามเยี่ยมนะครับหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจช่อง Bigbike Story ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ